เปิดฝา ทำการทิ้งระเบิดครับ 1 2 3 4 ปั๊บปั๊บ โอเคประมาณนี้ โอ้ไม่พัง โอเคพังอยู่ฮะดีเลย์ไปหน่อย มันดีจริงๆครับ Halifax เนี่ยมันแบกระเบิดมาเยอะ ระเบิดที่ผมใช้นะครับจะเป็น500ปอนด์กับ 1,000 ปอนด์นะครับ รวมๆแล้วมีทั้งหมด15ลูกด้วยกัน TNT 500 ปอนด์นะครับอยู่ที่ 65.5 กิโลกรัมนะครับส่วน 1,000 TNT อยู่ที่ 290.18 กิโลกรัมนะฮะ อเมริกาต้องทิ้งทีที่แบบ6ลูกหุ้ย no หุ้ย fuck wolf อ๋อ อ๋อ เป็นไงครับผม มาตั้งแต่เมื่อไหร่มาเงียบมาก ตอนที่มันเลี้ยวอยู่นะครับมันน่าจะยิงโดนตรง ด้านบนของกระจก ของไพลอต คือด้านหน้าของมันเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะมันมีเกราะค่อนข้างหนา แต่ด้านบนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเกราะ ยิงทีน่าจะโดน headshot มั้งเป็นไปได้นะครับ เยี่ยมเลย แต่ถ้าจะไปยิงกับตัวเครื่องเลยเนี่ยมันต้องใช้เวลาสักพัก สักพักเลยนะฮะกว่าเครื่องบินมันจะร่วง ถ้าโดนนักบินนี่คือแบบ easy easy เหมือนเมื่อกี้นี้เลยฮะ โอ้เพื่อนเราไม่ไหวแล้วครับตอนนี้ โอเค ผมคงไม่บวกต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแมปอื่นกัน ว้าบินขึ้นไปแล้วเพื่อน โอเคกด J โชคดีเพื่อน เกมต่อไป ระเบิดที่ผมจะใช้นะครับจะเป็นระเบิดผสมมี500ปอนด์กับ 1,000 ปอนด์นะฮะ กระสุนปืน Universal นะครับ ลุยกันเลย ข้อดีของมันนะครับคือเรื่องของเครื่องยนต์ ค่อนข้างแรงครับบินแต่ระดับปึ๊ดปาดปึ๊ดปาดเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการเลี้ยว ค่อนข้างดีครับยิ่งเป็นเครื่องเปล่าที่เราทิ้งระเบิดไปแล้วเนี่ยแบบปึ๊ดปาดปึ๊ดปาดเลยนะครับแถมเปิดแฟบช่วยไปอีกก็ฟูฟูเลยนะครับ เนี่ยทำให้ดู เลี้ยวดีมากนะครับ ส่วนข้อเสียของมันนะครับนั่นคือเรื่องของ อาวุธป้องกันตัวมันเป็น 7.7 นะครับ <laughs> โอ้โห 7.7 นี่แบบ สะกิดเครื่องบินนะครับยิงเครื่องบินไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่ต้องยิงหลายๆนัด มันไม่เหมือนพวก 12.7 ของอเมริกานะฮะยิงแบบ สะใจมาก ถ้าโชคดีนะครับมันก็จะเหมือนแมปเมื่อตะกี้นี้ ที่เรายิงฟอกบูฟตายเลยนะครับโดน ไพรอต เจอกับอะไรวะโอ้ อเมริกาเยอรมัน ในห้อง cockpit นะครับมีนักบินหนึ่งท่าน เห็น location ค่อนข้างดี แจ๋วเลยครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเคบินตรงๆ ข้างล่างมี P51 อ๋อฮะขึ้นมาไม่ได้เลยเซ่ พี่บินสูงนะน้อง เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงเหมือนเครื่องบินเลยอ่ะ อ๋อเพื่อนเรานะครับ XP 50ว้าว เครื่องบินลำนี้ค่อนข้างดีนะเป็นพรีเมียมนะครับ โอเคเดี๋ยวไปยิง B25 โอ้โหไฟไหม้ตาย เดี๋ยวเปิดฝาก่อน แฟบ ค่อนข้างเท่นะครับ สองกล้อง และทิ้งสักหนึ่งปะ ไอที่กล้องมันขยับเพราะว่าเราทิ้งระเบิด500ปอนด์ไปก่อนนะครับและตามด้วย 1,000 ปอนด์ กล้องเล็งของเราก็เลยขยับนะฮะ เดี๋ยวซ้าย เฮ้ย มานะ นั่นแหละ good good 1 2 3 ทิ้ง3ลูกนะครับ TNT 1,000 ปอนด์ของอังกฤษ มีอยู่290ของอเมริกามีอยู่240นะฮะ ต่างกัน50เยี่ยมมันต้องอย่างนั้นดูระเบิดนะครับดูระเบิด ระเบิดสีดำครับผมค่อนข้างเรียบ สวยงามสวยงาม ตกใส่หลังคาบ้านโอ้เลยไปนิดนึง ระเบิดไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ครับผม ว่าแล้ว เราเป็น bomber ลำเดียวนะครับ ถึงว่าทำไมมันดูเงียบๆปกติจะมีการจองฐานกันนะครับ ตรงนี้ฉันจองนะ ฐานนี้ฉันจองอะไรประมาณนี้ ขวานิดนึง ประมาณนี้ ขวาหน่อย ขวาอีกนิด เยี่ยมอย่างนั้นนี่ ทิ้งระเบิดไปแล้วโอเคกลับฐานครับ Airfield เราอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค รู้สึกว่านั่นไงว่าแล้ว ทีมเรากำลัง แย่ครับ <laughs> ทีมเรากำลังแย่ เอายังไงดี บินกลับฐานแล้วก็กด J ยังไงเราก็สู้ไม่ได้นะครับ เอานั่น บินไปล่อ P51 ดีกว่าให้มันมาหานะฮะ มาป่ะเพื่อนสนใจเราไหม ไม่ครับผมสนใจ Spitfire ความเร็วห้ามเกิน538ไม่งั้นปีกแตกครับผม ในส่วนนี้เป็นส่วนของไม่นะดึงขึ้น โอ้เดี๋ยวปีกแตกไม่ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปช่วย โอ้โหเพื่อนเราร่วงไปแล้ว I'm sorry ฉันไปช่วยนายไม่ทันเปิดแฟบเปิดแฟบ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวอย่างไวอะ โอ้มันตามมาแล้วเฮ้ย ทำความเร็ว P51 ตามมาแล้ว แน่นะมีการยิงดัก มันยิงได้นะครับในระยะนี้แต่ว่ามันอาจจะ ไม่โดน จะเอาเราให้ได้เลยนะฮะ เอช่วยด้วยฮัลโหล ติดต่อเพื่อนก่อน ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย ยิงให้มันกลัวนะครับ ระยะนี้ มันตัด gunner ผมแน่ดูทรงแล้ว ลงไปซะ ลงไปสิ <laughs> คุณเห็นไหมว่า 7.7 มันโอ้โหต้องยิงหลายๆนัดนะครับ กด J ออกโดนล่ม อะเจ้า ตอนนี้โอ้โหได้ EXP มา 3,100 ไหนดูซิว่า เหลือเราลำเดียวครับ Mission Fail ถ้าเกิดไมค์แตกหรือไมค์ช็อตอะไรขึ้นมาต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไมค์ของผมมันเป็นแบบสายแจ๊สไม่ได้เป็นสายแบบ USB นี่เลยครับผม Number one สกอร์ประมาณนี้เลยครับ ใช้ได้ใช้ได้ EXP เยอะที่สุดในเกม ลุยกันต่อ เกมที่ 3 ของ Halifax B Mark 3A นะครับ เป็นเครื่องบินสัญชาติอังกฤษ มันอยู่ใน rank 2นะครับ Battle Rating อยู่ที่ 4.0 ถือว่าโอเคนะครับ เป็นเครื่องบินเอาไว้เก็บ EXP ค่อนข้างดีนะ ผมได้ Spitfire มาก็ลำนี้นะครับ ปั้นๆ แต่ถ้าเป็น bomber ลำถัดไปของอังกฤษนี่แบบ นรกมากๆ ลำใหญ่แถมอาวุธป้องกันตัวก็น้อย <laughs> และที่สำคัญนะครับ ปืน 7.7 เหมือนเดิม จะสบายขึ้นน่าจะประมาณ rank 4ครับ จะเปลี่ยนปืน 7.7 เป็น 12.7 มิลลิเมตร น่าจะนะ เพราะผมก็ยังไม่ถึงเหมือนกัน และที่ผมสงสัยนะครับ ไอ้ที่มันนูนๆ ด้านล่างเห็นไหมเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย มันคืออะไรครับผม มันคืออีย่าง เฮ้ย XP 50 มันเป็นโซน่าเอาไว้หาเรือดำน้ำหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่ได้ไปหาข้อมูลมา โอเค เปิดฝาแวบสองกล้อง สองกล้อง สองกล้องอ่ะ 1 2 3 จากนั้นเราก็ไปทิ้งระเบิดแถว Airfield มีคนกำลังเติมซ่อม มีคนอยู่ Airfield นะครับ มีคนกำลังซ่อมอยู่ที่ Airfield เราน่าจะไปไม่ถึง ยอดเยี่ยม มีคนอยู่ airfield นะครับ เห็นมันยิงปืนเล่นอยู่นะ เดี๋ยวเราเซอร์ไพรส์เขาแล้วนะครับ มอบของขวัญอันร้อนแรงให้เขา ไม่รู้ว่าซ่อมเสร็จหรือยังนะอ๋อซ่อมเสร็จแล้ว มันกำลัง take off อ๋อมันมีสองลำเร็วเข้า come on come on come on Here we come, here we come. 1 2 3 โอเคอ้าวโอเค ทิ้งละ ข้างล่างมีคนอยู่ครับคุณเห็นไหมไอ้ลำขาวๆอะ จะโดนระเบิดเราหรือเปล่า ไม่น่าจะโดนครับ โอ้ โอ้ตาย yes ฮู้ฮู้ แต่รู้สึกว่าจะซ่อมได้อยู่ <laughs> โดนนะครับ ไฟไหม้ซ่อมได้หรือเปล่า ได้ไหม น่าจะได้นะ เพราะมันไม่ขึ้นคิวอ่ะ โอเคทีนี้เราก็จะบินกลับไป เติมระเบิด ให้มันซ่อมนานไปครับ2 หรือ 3 นาทีนี่แหละ แต่มันไม่ตาย เอ้ยสับเดือนเพื่อน ดับเครื่องก่อน อ้าวไอ้ Halifax ลำนั้นกดออกเกมไปแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะกดออกบ้างไม่อยากเสียค่าซ่อม เดี๋ยวบินกลับฐานก่อน ดูยังไงก็แพ้ครับนี่ศัตรูยังเหลืออีก เยอะ ฝั่งเราเหลือ2ทางที่ดีคือเรา กด J ออกสนามบินดีกว่า อ๋อ มี bomber อยู่บนหัวเราครับนั่นไง จุดดำๆตรงนู้นเห็นไหม อย่าเพิ่งทิ้งอีกนะ อย่าเพิ่งทิ้งรอบสองนะจ๊ะ Flap landing ดับเครื่องยนต์ เครื่องมันแรงครับทำใจ ผมเอานะ speed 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 ไม่เป็นไร นิดหน่อยนิดหน่อย ลงจอดแบบนุ่มนวลโอ้รันเวย์สั้นนิดนึงไม่เป็นไร อ๋อเอาหน้าลง เบรกเลยครับ กด E EQ EQ เป็นการบังคับหางเสือ โอ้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 โอ เค กด J ลาก่อนเพื่อน เกมสุดท้ายกับ Halifax ของเซตเดิมเลยนะครับ ลุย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  ระดับแป๊บ เราสามารถเปลี่ยนระเบิดได้นะครับเราต้องไปตั้งค่าคุณดูตรงนี้สิ เห็นไหมเปลี่ยนเป็น 1,000 เปลี่ยนเป็น 500 ผมจะทิ้ง 500 ก่อน เป็นปุ่มเดียวกับที่เราอะไรนะใช้ในการยิง missile นะครับพวก Air to Air วิสัยไกลอะไรอย่างเงี้ย ปุ่มเดียวกันนะครับอุ้ย มือลั่น เผลอทิ้ง 1,000 ไป2ลูกแล้วอ่ะโอ้โคตรเสียดาย1 2 3รู้สึกว่าเหมือนมีใครตามไอ้ยักษ์สารนี่เอง มันจ้องจะเอาผมอยู่นะครับและมีล้า7ตรงนู้นด้วย4 กิโล จัดการมาเลยเพื่อน G5 G55 พังไหมวะ เฮ้ยมันงัดเครื่องมาแล้ว มาดิ มาเด้ เย้ฮ่าฮ่า โดนครับผม ยิงมาสิครับ ดึงขึ้นสักหน่อย ฮิตนะครับฮิตฮิต ข้อดีของ 7.7 ก็คือมันยิงรัวครับ แล้วก็กระสุนเยอะ ทิ้งตรงนี้ดีกว่า เลือดถังน้อยๆ แล้วมันยังไม่ไปเลยว่ะดูในมินิแมปดิ อู้เอาแล้วเอาแล้วจะเอาใช่ไหมน้อง จะเอาใช่ไหม โอ้โห เป็นเพราะนายเลยเนี่ย เป็นเพราะนายเลยเนี่ยฉันถึงทิ้งระเบิดไม่ได้ โดนครับผมฮ่าฮ่าควันดำควันดำ แต่ผมได้เปรียบอยู่ครับเพราะว่าผมอยู่สูงพวกไอ้ยักษ์สามเนี่ยกระสุนปืนมันน้อยครับ มันยิงทีมันต้องเล็งๆแต่ว่ากระสุนมันแรงนะ รอให้มันนิ่งๆครับเบาเครื่องหน่อยเดี๋ยวมันตามไม่ทันอ่อนให้อ่อนให้ กลัวเขาตามไม่ทันนะครับ ดับเครื่องเลยก็แล้วกัน มาใจดี เอาไปไหนอ่ะ โอ้โหอุตส่าห์ดับเครื่องให้แล้วเนี่ย สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง สงสัยกระสุนเขาหมดนะครับ ยักษ์สาม where are you อยู่ไหน ไม่เห็นตัวแล้วครับ แต่ถ้าที่รู้ก็คือมาซ่อมแน่นอน ระเบิด2ลูกนี่ผมให้คุณฟรีๆเลยฮะ ทิ้งประมาณตรงไหนดีวะ ประมาณนี้ครับ ทิ้งสักหนึ่ง ตรงกลางอีกสักหน่อยโอเคไป ประมาณนี้ครับทิ้งสุ่มๆ แล้วเราก็จะกลับ airfield เหมือนกัน ไปซ่อมแล้วก็เติม ระเบิด ไม่เห็นใครนะครับ หรือว่าไปจอดนี่นั่น Look at this look at this look at this look at this here we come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  โอเค ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก